ไปถึงไปถึงเนี่ยตอนนี้มันหกโมงสี่สิบไม่ใช่พูดผิด ตอนนี้สี่โมงสี่โมงสี่สิบสี่นาที ก็เกือบจะห้าโมงพอดีไปถึงไปถึงที่ออกกำลังกายเพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะลงแล้ว หรือหนึ่งทุ่มได้ครับ รออยู่แล้ว ป้าทำนาน ทำนานที่ ที่ใหม่ครับ เนี่ย เฮงเฮง เธอบอกมาก่อนว่าเธอเป็นคน คนอะไร จะลองดูจะลองถามดู ไม่เพราะว่าแกถาม แกถามตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หัวเราะทำไมเฮงเฮง ตอบมาตอบมา เฮง อย่าบอกนะว่าเฮงเหนือเนี่ยใช่ไหม ทำทำเป็นแกล้งมาพิมพ์ ใช่ป่ะ หืม โอ๊ยกินไม่ไหวแล้วอ่ะอิ่มอ่ะ แต่ดีใจนะเนี่ยพออิ่มแล้วมันแบบมัน มัน มันกินไม่ลง ใช่ เดี๋ยวตีตายเลยเด็กโง่ มาหลอกกันนะ หืม รู้เปล่าว่าคิดถึงจะแย่อยู่แล้วหายไปไหนหืม ทำไมไม่ออกมา ออกมาคุยได้นะ จะหลบทำไมหืม ไม่ต้องกลัว มาวันนี้เรียกป้าเลยเหรอแห่งเหนือ <laughs> ป้าชื่ออะไรอ่ะเอาแยะ <laughs> ก็บอกแล้วไงบอกบอกตั้งหลายรอบแล้วบอกชื่อซุเฮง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 อย่าแกล้งยายสิลูก <laughs> โอ้ เปลี่ยนจากพี่เป็นป้า แล้วมาเป็นยายเลยเหรอ ใช่เฮงเหนือจริงหรือเปล่า ถามจริง พอบอกชื่อเฮงเฮง ก็เลยนึกถึงเฮงเหนือ ไม่เจอนานแล้วอ่ะ หัวเราะกากากเนี่ยใช่แน่ๆเลยเฮงเหนือแน่ๆเลย โห รักนะเด็กโง่ เด็กโง่ของพี่ ไม่เจอนานเลย ทำไมไม่ออกมาวิ่งเหมือนเมื่อก่อนอีกเมื่อก่อนนี้อุ้ยวิ่งหัวหกก้นฟิต ใกล้เวลา กับข้าวแล้วพี่สุ เดี๋ยวค่อยคุย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก็จะไปเหมือนจะไปเหมือนกันแหละอ่าพี่วันละช่อง เพราะได้เวลาได้จะไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวก็กลับมา จะอาบอาบน้ำที่ที่ออกกำลังกายเลย นั่นนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงมาแล้วนะพี่วันละช่อง ตามตามนั่นครับประสันว่าเอา ป้าไปไหนป้าจะไปออกกำลังกายครับ ไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวป้าก็กลับมาลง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 แม่นดีลีล่ะ เมลเกาปีสองพันห้าร้อยสิบแปดเหนือว่าไม่ไม่แกก็บอกอยู่ไอ้ถามแกแกก็บอกไม่ว่าสันว่า ไม่ จะโกหกทำไมเหนือ ฮ่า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  ถึงจะเธอจะเป็นยังไงก็ช่างนะเหนือนะ พี่ก็ยังรักเหมือนเดิมอืม เด็กโง่ของพี่ กลับมาซะดีๆ กลับมาสู่อ้อมอก วัตถุโบราณ <laughs> กลับมาสู่อ้อมอก วัตถุ วัตถุวัตถุอะไรนะวัตถุอ่า วัตถุโบราณสถาน <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์นะสันว่าเฮงเหนือเห็นไหมก่อนยายไพจะกระโดดเข้ามายายไพไปเช็คประวัติแล้วเฮงเหนือ แหม ทำมาอำป้า ป้าไม่ฉลาดเหมือนยายไพเด้อบอกก่อน แมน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 